สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stranded Deep นะครับใน part ที่ 3 แล้วอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Gunnerism นะหน้าเก่ารายเดิมนะครับแค่เปลี่ยนเสื้อนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างเตียง สร้างเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เกิดอาการเล่นใหม่ไปนิดนึงนะครับเนื่องจากมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับปุ๊บแล้วผมไปอยู่อีกเกาะหนึ่งปุ๊บพอเปิดของขึ้นมาปรากฏว่าของในตัวไม่มีสักอย่างครับก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆเหมือนเล่นใหม่แล้วก็คือโอเคเล่นใหม่เลยละกันโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างเตียงนะ จัดไปเลยนี่ bed นะครับใช้ rope 4 อันนะครับใช้ palm leaf 4 อันนะครับแล้วก็ stick 6 อันนะครับผม ไม่ต้องถือค้อนนะครับในการสร้างเตียงปั๊บโอเค เตียงเราอยู่ไหนดีนะ อยู่ข้างบนนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะทำไมใจร้าย <laughs> จะสร้างบนนี้ไม่ได้เหรอครับโอ้โหใจร้ายมากโอเคเรานอนแถวไหนดี โอเคเตียงเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราแล้วกันเนาะ ตรงนี้ โอเคนอนเลย นอนได้ไหมปึ๊บนอนได้ด้วยเห็นไหม เจ๋งเจ๋ง โอเค ปรบมือครับมีเตียงหลับนอนแล้ว โอ้ตื่นมาเช้าอันสดใสนะครับ6 โมง 6 โมงหรือเปล่า6 โมงเช้า สร้างอะไรอีกดีอ๋อแคมป์ไฟไงเดี๋ยวเราจะสร้างแคมป์ไฟกันนะครับผม ไม่ทราบว่าหินไปไหนหมด หินอยู่นี่นี่ หินนี่มีเสื่อมสภาพด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับ โอเค1 2 3 4 1แคมป์ไฟต้องใช้ไม้5 อันพอไหมเนี่ย ไม่รู้พอไหมลองดูก่อนแล้วกันเนาะ โอเคพอเยี่ยม แคมป์ไฟไว้ตรงไหนดี แคมป์ไฟ แถวนี้แล้วกัน เนาะโอเคแคมป์ไฟตรงนี้ เอาหินมาล้อมรอบนะครับ ไม่รู้พอไหมโอเควางหินไปนะครับ ได้หรือยังได้หรือยังไม่เอาจะเอาแค่หินนะครับ ของนี่ใกล้จริงๆเก็บเข้ามาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไป ว่ายน้ำโดมาแล้วนะครับได้มาประมาณนี้แหละครับ โอเครู้สึกหินจะยังไม่พอมั้งเนี่ย เรายังสร้างต่อไม่ได้นะครับ ต้องทำให้หินมันพอก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้หินกี่ก้อน ปุ๊บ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  ใช้หินกี่ก้อนนะ โอเคน่าจะยังไม่พอนะครับ สำหรับ นะอัปเดตใหม่นะครับมันก็ช่วยได้เลยนะครับในการเรื่องของ respawn หินนะครับผมมันก็จะทำให้หินเนี่ยเกิดบนเกาะเราเยอะขึ้นว้า นะครับแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ผมเก็บมาประมาณ 5-6 ก้อนแล้วครับ ทำขวานไปอันนึงแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสำรวจแล้วกันเนาะ ได้ข่าวว่ามันมีปลาวาฬด้วยนะครับปลาวาฬเพิ่มมาใหม่นะครับผม แล้วก็มีปลาฉลามที่กัดได้แล้วเขาแก้บั๊กปลาฉลามเยอะมากแต่ยังไม่ได้ลองนะครับยังไม่ได้ลอง โอเคในเมื่อเรายังทำแคมป์ไฟที่แบบว่าสมบูรณ์แบบไม่ได้นะครับเราก็ ต้อง ขอยืมหินอันนึงแล้วกันนะครับเพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้ นะครับผม ตีหินครับ ป๊อกอ้าว ป๊อก โอเคพอเราตีหินแล้วเราจะได้หินที่เป็นแบบว่า มีความคมนะครับเราจะสามารถทำอาวุธได้อีกนะครับผม ง้อโอเคไปเลย เดี๋ยวต้องตัดไม้เพิ่มนะครับผม ทำอาวุธก่อนนะครับก่อนที่จะออกเดินทางเราต้องทำอาวุธนะครับ จัดไป ต้นไม้ปาล์มทีปาล์มทีปาล์มที
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
ทำอะไรได้บ้างเอ่ย โอเคเราสามารถทำมีดกากๆได้หอกกากๆได้นะครับเราจะทำหอกครับผมมัว เยี่ยมไปเลยนะครับ ส่วนของนอกนั้นก็เอาไปเก็บไว้ก่อนนะรีบวิ่งเลยนะครับผม ตอนนี้ของเริ่ม ไอ้นี่แล้วครับร่อยหลอนะครับ <laughs> ใช้ไปเยอะนะสร้างนู่นสร้างนี่นะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่อันนี้ engine นะครับผมลืมบอกไปอัพมาใหม่นะเราสามารถสร้างเครื่องยนต์เรือได้ด้วย แหลมไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เป็นนะครับยังสร้างไม่เป็นเลยทีเดียว นะครับผมต้องค่อยๆนะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ โอเค ของที่เราจะทิ้งไว้ที่นี่ก็เอาค้อนทิ้งไว้ ขวานอาจจะต้องใช้ก็ได้นะครับไม้พาย ต้องใช้อย่างแน่นอน ที่จริงในเรือเราก็มีแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรถือไป2อันก็ไม่เป็นไรเลยครับโอเคไปลุยกันเลยดีกว่า จัดไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูซากเรือกันดีกว่าเนาะ อู้ลืมอุปกรณ์อีกอย่างที่สำคัญนะครับโอเค ว่ายน้ำไปเอาเลย นะครับผมมันคือเข็มทิศไง ถ้าสมมุติเราไปไกลๆไงเราก็จะได้ไม่ตายไงครับในเมื่อเรามีเข็มทิศแล้วนะครับเราจะกลับเกาะเก่าได้อย่างถูกต้องนะครับสมมุติว่าเราจะไปเกาะนู้นใช่ไหมนี่เราก็ดูเข็มทิศไปทางทิศใต้ใช่ป่ะถ้าเราจะกลับมาที่บ้านของเราก็แล่นเรือมาทางทิศเหนือไงว้าสบาย ไปเลยครับโอ้โห ใช้ได้นะเกมนี้ใช้ได้ โอเค อุ๊อ้าวเข็มทิศตก จะบ้าหรือ อย่าตกสิครับเอาไว้บนเรือดิครับ ไม่เป็นไรหรอกขวดน้ำไว้บนเรือได้ไหมโอเค หวังว่าคงจะไม่ตกนะครับไปแจวมาแจวจำจึกต่อนะครับ ตรงนั้น น่าจะเป็นปลาฉลามนะครับผม ไปหาสมบัติกันนะครับ โอเคพายไปเรื่อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคตอนนี้เรามาอีกเกาะหนึ่งแล้ว นะครับผมก็เป็นเกาะที่ผมบอกแล้วผมจะมาทางด้านทางเหนือไงถ้าเราจะกลับเกาะเก่าก็คือทางใต้ก็คือเกาะนั้นเองนั่นเอง จะ น่าจะอันนั้นนะครับ <laughs> เอาอีกแล้วหลงน่าจะใช่นะเราต้องกลับทางใต้นะครับ อย่างไกลอ่ะ ไกลมากนะครับ พายมาไกลมากใช้เวลาประมาณเกือบ5นาทีนะครับในการพายมา <laughs> โคตรไกลบองตรง ไกลจริงๆนะครับ รู้สึกตรงที่เราเกิดเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีจุดเรือล่มเลยนะผมพยายามพายเป็นวงกลมแล้วแต่ไม่เจอเลย โอเคก็เลยมาสำรวจเกาะอื่นดูนะครับเผื่อจะมีนะครับ เราก็จะได้โดทรัพยากรธรรมชาติข้างๆไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ข้างๆบนเกาะครับผม <laughs> แม่ง พูดผิดเยอะนะเนี่ย นั่นไงเจอเรือพอดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรกลับไปใช้นะครับแน่นอน หินนะครับนานๆเกิดทีนะครับหินต้องใช้หินแน่นอนนะครับ อย่าตกนะเรือมันจะจมไหมเนี่ยขนก้อนหินไปโอ้โห ชีวิตดีนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไรมาชนทำให้ของเราตกไปนะครับ โอเคปะ ทรัพยากรเกาะนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดเรือล่มกันดีกว่า พายไปไหมเนี่ยรู้สึกจะพายไม่ไปนะครับ คือเรือไปไม่ได้เลยอ่ะจมจริงๆนะครับ โคตรเก็บรายละเอียดอะน่าตกใจนะครับ หรือว่าตรงนี้มันตื้นไปวะอ้าวเฮ้ยของตกหมดเลย จะบ้าเหรอ โอเค ไม่วางของไว้ก็ได้นะครับโอ้โหน้ำหนักเกินนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยขอดูหน่อยสิ ตึ๊บ ตึ๊บดูซิว่ามีอะไรนะครับ บนเรือลำนั้นนะ ขอให้มีของล้ำค่าอยู่เถอะนะครับ โอเค ฮัลโหล เยี่ยม engine โอ้ของเต็ม ถัง กล้องส่องทางไกลวู้สุดยอด นี่อะไรอ่ะโอ้โคมไฟด้วยโอ้โหเจ๋งว่ะ ของเริ่มเยอะนะครับโอเค เอาไม้พายโยนทิ้งไป ขอลองโยนหินอีกสักทีได้ไหม สมจริงเหมือนกันนะ เดี๋ยว อินจัดไปแล้วเนี่ยดูละครมากไปเปล่า แม่งสมจริงจัดอะ โอ้ ขวดน้ำเบาๆเนี่ย โอเคขวดน้ำได้อยู่ อันนี้ก็กินกินไปเถอะครับ โอ้โหถ้าจะสมจริงขนาดนี้นะใครจะรู้ นะครับเก็บ lantern เก็บกล้องส่องทางไกล อันนี้มีอะไรเอ่ย วู้โอ้ยาปฏิชีวนะนะครับ engine เอาไม่ได้ ของเริ่มเยอะอะครับเยอะมากจริงๆ โอเคอันนี้ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ ก้อนหินนี่หนักไปนะครับ lantern ได้อยู่ ได้ไหม ได้ไหมลองพาย ไม่ค่อยจะไปนะครับ ได้เปล่าเนี่ยโอ้ยกลางคืนแล้วเนี่ยมืดแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหมืด มืดไปไหม โอ้ lantern ช่วยชีวิตโอเค ใครจะรู้ว่ามันมืดขนาดนี้นะครับใครจะไปรู้ จริงๆนะครับมืดมาก โอเคในกล่องนั้นมีอะไร จะดูของข้างในอุ้ยขอเอื้อมอีกสักหน่อยเถอะ ขึ้นไปขึ้นไป อะไรเอ่ย flashlight โอเคเรามี lantern แล้วไม่ต้องใช้ flashlight นะครับ โอเคดูรอบๆให้ดีนะครับอาจจะมีอะไรอีกก็เป็นได้ โอ้อย่าดับอย่าดับไฟอย่าดับโอเคไม่มีอะไรแล้ว วันนี้เราคงต้องอยู่เกาะนี้ก่อนนะครับ ขวานโอเค แล้วกลับมาเกาะนี้แน่นอนนะครับขอไปดูจุดเรือล่มอีกที่หนึ่งนะครับ ไปเลย ขอให้ได้ของที่มันดีๆหน่อยเถอะ นะ ไปไปไป ไป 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 ถึงแล้ว จุดเรือล่ม โอเค พร้อมนะครับ ความสว่างพร้อมโหดำน้ำตอนกลางคืนน่ากลัวนะครับ โอเคยังไม่มีอะไรขอหายใจแป๊บ โอเค ไป ข้างหน้ามีกอง ไฟแช็กโอ้โหไฟแช็ก ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า มีทางลงไปอีกไหม ใต้ท้องเรือมีอะไรหรือเปล่า โอเคปะการังปกคลุมนะครับ ปะการังปกคลุมกันเลยทีเดียวไปทางไหนได้อีกหรือเปล่าไม่ได้เลย หายใจก่อน เดี๋ยวตายนะครับเยสโอ้โหมันแอบซ่อนมันแอบซ่อนมันมีสมบัติล้ำค่าหายใจก่อน ฮึบ มันแอบซ่อนอยู่ในนี้ครับโอ้โหเราไม่รู้เลยว่าจะรับลึงเล้นลับขนาดนี้รับลึงอะไรล่ะ เล้นล้ำมาก มีโถโบราณ flashlight อีกแล้ว flare ไม่เอา flare อ๋อหายใจก่อนหายใจ เดี๋ยวตายครับโอเค ลงไปอีก โอ้โหฉลามมา เปิดไฟ ไม่มีแฮะ ไม่มีอะไรเลย โถเอ้ย โอ้โหแทบแย่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีที่เรือ โอ้โหเฉียดฉิว นะครับ ฉลามนี่อยู่ใต้เรือกันเลยทีเดียว สืบแล้วไปมาสองที่ยังไม่เจอของดีเลยครับ ยังไม่มีของดีให้เราเลย ทำไมโลกนี้มันจะโหดร้าย ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่ามีเถอะ มีเถอะมีกอง ทอดอีกแล้ว โอ้โหมันจะให้ทอดอะไรนักหนาโอ้สาเข้าไปจ้องซะใกล้ โอ้ได้ทอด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 ลูกอีช่างทอด มีอยู่แค่นี้แหละครับไฟชงไฟฉายทอด โอ้อยากกลับบ้านแล้วอะ โอเคโอ้โหกว่าจะถึงนะโอ้โหนานมากนะครับโอเคกลับมาอยู่ที่เกาะเราแล้วนะครับประมาณ5นาทีเช่นเคยนะครับในการพายเรือ นะผมก็ขนหินมานะฮะตามที่ได้เห็นเมื่อ part ที่แล้วนะครับโอเคคลิกที่แคมป์ไฟ สร้าง fire pit นะครับ fire pit ปึ๊บนี่โอเคแล้วเราก็หาไม้นะครับ โอเคเอาขวานไปตัดไม้ หาไม้มาทำเป็น รอบกองไฟนะครับแล้วก็จะมีอะไรให้ย่างกินแล้ว นะครับผม ปึ๊บ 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 ปั๊บปั๊บ แตกสิหักสิเยี่ยมตีต่อตีต่อตีต่อตี ตี ต้นเตี้ยแค่นี้ก็มีลูกมะพร้าวด้วยนะ สุดยอดไปเลย โอเคเอา stick เอา stick ขอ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  stick สติ๊กโอเค ไปเลย โอเค ว่าง สร้างต่อได้ไหม ไฟสปิด สร้างดิครับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวไปโชว์กันเลยเดี๋ยวไปโชว์กันเลย จับปูมาย่างกินครับ <laughs> เจ้าปู เสร็จค่ะ <laughs> ปูไปไหนหมด เอามา เจ้าปูตัวเล็กตัวเล็กก็กินนะตัวเล็กก็กินเอาอีกได้ไหม เอาอีก เอาตัวใหญ่ๆได้ไหมอ่ะอยากได้ปูตัวใหญ่ๆอ่ะจะกินปูใหญ่ๆ ไปหาปู ปูใหญ่ๆอยู่ไหน ปูใหญ่ๆ ต้องไปหาแถวๆรูมานะครับ ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำหรือไม่ ปูตัวกระติกเดียวไม่เอาครับเอาปูตัวใหญ่ เอาละครับวันนี้ได้กินปูแล้ว โอเคตัวนี้ครับตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ แทงเข้าไปในรูเลยได้ไหมไม่ได้ โอเค เดี๋ยวทำปูโชว์ ทำปูโชว์กันเลยดีกว่า ตัวนี้อยากโดนใช่ไหมล่ะ ไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็กฆ่า ไฟแช็กฆ่าที่อยู่ใส โอเคจุดไฟ วู้ ทำปู กินปูกันอุ้ยได้กินปูแล้ว นะครับปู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 ไทยอร่อย ร้องไงแล้ววะโอ้โห ปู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 ไทย โอเคเราอยู่มา4 วันแล้วนะครับว้า ไม่ธรรมดา กินได้ยัง ยังกินไม่ได้เหรอ มันต้องปิ้งอีกนานแค่ไหนถึงจะกินได้นะครับ ชักจะหิวแล้วนะครับชักจะไม่ไหวแล้วนะครับได้ละมั้ง ได้ละมั้ง อุ้ย ไม่เก็บปูไม่ได้ จะกินน่ะ ชิบหายแล้วปูบักไป1ตัว สงสัยจะไหม้นะครับปูไหม้โอเคนั่งรอดิ ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ยจะกินแล้ว นานแล้วนะเนี่ย Fuck you ปูม้าโอ้โหสัตว์เอ้ยทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะพูดคำหยาบแล้วขอพูดสักหน่อยเถอะ ย่างมึงไปอะไม่เอาแม่งละ ปูบ้าเอ้ย ไปดำน้ำจับปลาดีกว่า นอนแล้ว บ๊ายบายนอน นะครับนอกจอต้องนอนด้วยนะครับ โอเคตื่นแล้ว โอ้ยไหนทั้งคืนแล้วอะกูเผาทั้งคืนแล้ว นี่กูเผาทั้งคืนแล้วนะครับ อ่ะกูเผามึงไปเรื่อยๆเผาทั้งวันเลยแล้วกัน เฮ้ยมันมีเสียงเว้ย ไม่ใช่นี่ นี่ไงคุกเก็ตแล้วโอเคกินได้นะครับ อันนี้กินได้เลือดไม่ลดแน่นอนโอเคเรามีเลือดอยู่ ทั้งหมด ลดลงมา2ขีดนะครับกิน What the fuck นี่คือกินปูแล้ว ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเลย เอาไปปิ้งได้ไหมเนี่ยมันฝรั่ง โอเคปิ้งไม่ได้ครับเก็บกินให้หมด มาเดี๋ยวเราจะไปไฟฉลามกันแล้ว ทนไม่ไหวแล้วครับ part ที่แล้วนะครับเราเจอมันทำไว้รุนแรงมากนะครับ part นี้เราจะ เอาคืนนะครับ จะเล่นอย่างจริงจังเล่นอย่างจริงจัง เอาครับเราจะจับปลาเล็กด้วยซาดีน ปลาซาดีนไม่ได้ ซาดีนเรียบร้อยนะครับวันนี้ได้ปลากิน ไหน ไหนเจ้าฉลามอยู่ไหน อย่า เอาเรื่องนะครับวันนี้เอาเรื่องนะครับ วันนี้กันผู้ฆ่าฉลามจะออกโรงของจริงแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วมันต้องออกเรือแล้ว ไอ้หลามไอ้หลามไปอยู่ไหนหมด ออกล่าแล้วครับตอนนี้นะครับผมออกล่าแล้วนะครับสมบัติผัดกันชมเจอแล้วไอ้หลาม ไอ้หลาม ข้ามาหาแกเพื่อการนี้แหละ ไปเลย เอาละครับเอาละครับ ลงใต้น้ำเพื่อล่าครับ โอ้โหเข้าหน้าอย่างนี้ไม่ดีเข้าข้างครับฉลามเสือฉลามเสือฉลามเสือตายสิครับตายไหมครับ ว่ายน้ำเร็วนะ ว่ายน้ำเร็วนะว่ายน้ำเร็วนะว่ายน้ำเร็วนะ ตายปะล่ะครั้งนี้แหละไม่ได้ ต้องฆ่ามึงให้ได้เลย ฆ่ามึงให้ได้เลยตายยังยังไม่ตายใช่ไหม ยังใช่ไหม ยังอีกเหรอโหถึกไปไหน หายไปแล้ว นี่อยู่นี่อยู่นี่ โหแน่จริงมา1-1ดิ1-1มาถึง2เลยเหรอ โอ้โหเกือบโดนกัดล็อกหลบได้ อืออือ อือ อือตายไหมล่ะยังไม่ตายเหรอโหถึกมากนะครับ ฉลามสมัยนี้มันถึกไปไหน ลงน้ำมันดิครับเอาดิครับเอาดิครับตามแทงอ่ะ ตามแทงอ่ะ ยังไม่ตายเหรอโอ้โหถึกว่ะ ไม่น่าเชื่อถึกไปไหมถึกไปไหมถึกไปไหมล่ะถึกไปไหมเรียบร้อยเสร็จข้าไอ้หลาม โอ้โหหายใจไม่ออก อุ้ย โดน หลามกัด ตายไปหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน มองไปรอบๆยังไม่เจอ แล้วศพที่เราฆ่าได้เมื่อกี้ไปไหนแล้ว เฮ้ยโดนอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่ไอ้หลามมันอยู่นี่ ไปไหนเอาอีกตัวดิฆ่าอีกตัวดิ เดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยวขอพักก่อน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลามกัดหลามกัดหลามกัด อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 ลากเราเลยเหรอลากกูเลยเหรอไอ้หลามจะไปไหนล่ะ เล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหม อย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี โอ้ยเลือดเต็มตัวเลย โอ้ถึงกับลากลากเหรอลากเหรอไอ้หลามลากเหรอ ตายยากนะตายยากนะ ตายยากนะ กัดกูเหรอกัดกูเหรอกัดกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เล่นนะ เล่นใช่ไหมล่ะตายไหมล่ะตายยังตายตายไอ้หลามตาย ตายเป็นอีกหนึ่งนะครับโอ้โหไหนอะจะเอาอะโอ้โห นี่ไงได้ชิ้นส่วนหลาม เยี่ยม โหถึงกับกัดเราลากเราไปเลยอะครับ โอเคตอนนี้ติดสถานะเลือดไหลนะครับ เราจะต้องทำยังไงให้เราหายเลือดไหลนะครับ นี่ก็เป็นโจทย์ปัญหาอีกโจทย์หนึ่งนะครับ เหนื่อย โอเคได้กินหูฉลามสมใจ เข็มไฟมอดหมดแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว part หน้าแล้วกันนะครับเราจะมาทำอาหารฉลามกินกันครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากที่ตามชมเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย